น่าจะอาจจะเป็นเมล็ดนะมั้งคะ ที่นกอาจจะกินเมล็ดแล้วคาบไปถ่ายที่อื่นค่ะ แล้วก็ปลูก
ก็มาจากการตอนกิ่ง การปักชำ การเพาะเมล็ดค่ะ
เราจะเพิ่มจำนวนป่าด้วยการปลูกต้นไม้ค่ะ
ก็ช่วยกันปลูกต้นไม้
น้องๆ คะ ต้นกล้าพวกนี้ค่ะ แข็งแรงเพียงพอแล้วนะคะ ที่เราจะนำไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อ โอ้ การปลูกป่านะคะน้องๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่เราจะสามารถทดแทนพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเราได้นะคะน้องๆ แต่ป่าปลูกนะคะ ก็มีลักษณะที่มันแตกต่างกับป่าจริงนะคะ เพราะว่าป่าจริงเนี่ยมันมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์มากกว่า ต้นไม้โตได้ก็ต้องตายได้ น้องๆ สงสัยไหมคะว่าถ้าต้นไม้ในป่าเนี่ยเมื่อตายไปแล้ว เมื่อไม่มีใครไปปลูกมันทำไมมันถึงเกิดขึ้นมาใหม่ได้ เอ๊ะ แล้วต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันทดแทนต้นเก่าได้ยังไง อะ สงสัยใช่ไหมคะ พี่มี่สงสัยมากกว่าค่ะน้องๆ ถ้าน้องๆอยากรู้แล้วก็ตามไปซ่าหาความรู้กับพี่มี่ได้เลยค่ะ ไปค่ะน้องๆ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยอาจารย์กำลังออกบูธขายอะไรอยู่คะเนี่ย เดี๋ยวมี่ช่วยขายไหมคะ
โอ้ยไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
เร็ว
เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์การทดลองของเรานะครับ
อ้าวอุปกรณ์อะไรอะคะอาจารย์คืออะไรอะคะ
นี่ไงลูกเอมี่คิดว่าเป็นอะไร
มี่คิดว่ามันเป็นใบไม้
ไม่ใช่ใบ อันนี้คือผลไม้ต่างๆนี่คือผลไม้ทั้งนั้นเลยในกลุ่มของผลเขา
แล้วยังไงคะอาจารย์
ผลเขาจะมีปีก เห็นไหมครับมีปีก
ค่ะอ๋อนี่เรียกว่าปีก
อ่า ปีกมันช่วยให้กระจายไปพันไปได้ไกลๆ ลูกไม้ถ้าอยู่ใกล้ๆต้นพ่อแม่อาหารพ่อแม่แย่งหมด
ค่ะ คือถ้าอยู่ใกล้ปุ๊บ คือต้นลูกจะตาย
ตายไม่พ่อแม่ต้นใหญ่คุมลูกขึ้นไม่ไหว
อ๋อ
เพราะฉะนั้น วิธีการทำให้ไกลๆส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบางชนิดก็จะมีเนื้อเขาก็หลอกให้สัตว์กินแล้วเอาไปไกลๆ แต่บางอันเนื้อมันไม่อร่อยมั้งหรืออะไรต่างๆสัตว์ไม่ได้กินก็ต้องมีปีกพัฒนาปีกของมัน
ค่ะ อ๋อ แล้ว
แล้วปีกมันจะหมุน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 
มี่เห็นปีก ทำไมปีกมันถึงแตกต่างกันล่ะคะอาจารย์
อ๋อขึ้นอยู่แต่ละชนิดบางอันมีเล็กมีใหญ่มันแล้วแต่ชนิดของพันธุ์พืช
มันเล็กใหญ่ ค่ะ
แล้วก็
มันมี
ปีกก็จะมีหลากหลายด้วยนะครับ นี่ปีกเหมือนนกเห็นไหมลูกนี้มีปีก
อ๋อ เออใช่เหมือนผีเสื้อ
แล้วตกลงมาเหมือนผีเสื้อ ชื่อว่าต้นสกุณีแปลว่า
ค่ะ ซากุนี
สกุณีแปลว่านกหรือผีเสื้อ
อาจารย์จะพาหนูไปทำการทดลองหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
เอาไปหมดนี่เลย
ไม่ไม่เอาทีละกลุ่มทีละกลุ่ม กลุ่มแรกที่ส่วนใหญ่คนไทยเรารู้จักก็คือกลุ่มลูกยาง
อ๋อ ค่ะ ใช่
ลูกยางมีปีก
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มีแค่สองปีกนะฮะเดี๋ยวเรา
คือแบบไหนคะอาจารย์
นี่ฮะพยอมกลุ่มตระกูลยางเหมือนกัน
อ๋ออันนี้คือ มาจากต้นพยอม
ต้นต้นพยอมเป็นผลเป็นผลแล้วมีปีกเหมือนกันเยอะแยะเลยใช่มียางนาเอายางนาไปด้วย
คือจะมี เฮ้ยอาจารย์มันมีหลายปีกอะ แล้วก็ ยางนา เฮ้ยมันคล้ายๆกันหมดเลยอะ
ยางนาคล้ายๆลูกไม่เหมือนกันนี่นะ
อ๋อเออแต่ตัวลูกไม่เหมือนกัน
ลูกมีเหลี่ยม นะ
คืออันนึงจะเป็นกลมๆค่ะ
ยางเหียง อ่าเราเรียนต้นรังแล้วนี่เอาลูกของรังไปด้วย
ลูกของรัง อุ้ย
รังจำได้ไหมรัง
จำได้ต้นรังต้นเต็ง
อ่ารัง อ่าเต็งไม่มีวันนี้ไม่ได้เก็บเต็งมา
ลูกเล็กมาก ต้นต้นรังลูกเล็กมาก
อ่าแต่ปีกเขาหนา
งั้นเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะน้องๆไปค่ะ
ไปทดลองกันไปครับไปกันไป
อาจารย์คะมี่พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวมี่จะทำการทดลองในการโยนขึ้นไป
เอ้ยยัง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 ไม่เนี่ยโยนถ้าเราโยนก็สูงไม่พอเรามีอุปกรณ์นี่เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในการน่าใช่อุปกรณ์ในการเอาให้มันปล่อยสูงสูง
อ้าวจริงเหรอคะ อันนั้นเหรอคะอุปกรณ์ แล้วจะทำยังไงนะคะอาจารย์
เราต้องเลียนแบบต้นไม้ไงฮะต้นไม้มันสูงตั้งยี่สิบสามสิบเมตร
คือเราต้องใส่ลงไปในนี้ก่อน
ใส่ไปในกล่องนี้ก่อนใช่แล้วเดี๋ยวเราก็
อ๋อ
ชักขึ้นไปแล้วก็เปิดประตูก่อนปล่อยมันลงมาแล้วเราก็ค่อยๆไว้ดูวิธีการหมุนมันมันจะหมุนยังไงแล้วใครจะช้ากว่ากัน
อ๋อ โอเคค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ปล่อยมาเลย
ไปได้เลย อ้าวหนึ่งสองสาม ว้าวโอ้โห
โอ้ อุ้ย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  เราจะมีแบบอื่นไหมคะ ที่เราจะสามารถนำมาปล่อยได้ปีกแบบอื่น
มีมีอีกมีปีกอีกหลายแบบเลยอันนี้แบบคอปเตอร์ที่คนรู้จักเดี๋ยวจะแบบที่ไม่ใครเคยเห็นเลยหมุนแบบหมุนด้านข้างอีกเดียว
ค่ะ อ๋อโอเค หมุนด้านข้าง
เออหมุนด้านข้างของผมเอาชุดมะยมป่าเม็ดมะยมป่าหมุนแบบสไปรัลด้านข้าง
ค่ะ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะอาจารย์
นะครับแล้วก็เอาลัง
อันนี้เหรอคะ
<laughs> เอาลังแดงหมุนด้านข้าง
นางแดงหมุนด้านข้าง
อ่าแล้วก็หมุนแบบเหมือนคล้ายๆนั่นแต่ปีกเดียวคอปเตอร์ปีกเดียวก็ยังหมุนได้อ้าวเอาแค่นี้แหละ
เติมปีกเดียว โอเค
รับรองสนุก
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ถึงการทดลองที่สองแล้วค่ะ นั่นก็คือ
ครับ ลูกไม้แบบหมุนด้านข้างแล้วก็แบบปีกเดียวดูว่าจะเทียบกับสองปีกอันไหนจะหมุนลงช้ากว่ากันอ่าต้องทดลองต้องทดลอง
ค่ะ ช้าหรือเร็วกว่ากัน งั้นถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ นับพร้อมๆกับพี่มี่แล้วก็อาจารย์เลยค่ะไปเลย
ครับนับหนึ่งถึงสาม นับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามไปเลยค่ะ
สองสาม ว้าว
โห โหโห โห โห อันนี้หนูเห็นช้ากว่าช้ากว่า
นู่นนู่นนู่นหมุน
โอ้โห น้องๆ คะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
เราได้เห็นไปแล้วนะคะว่าลูกไม้เนี่ยมันหล่นไกลต้นได้ยังไง
ตื่นเต้น
แต่อาจารย์หนูสงสัยค่ะ น้องๆ ก็คงสงสัยเหมือนกันว่าไอ้ต้นไม้ที่มันมีลูกไม้เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีลูกไม้เป็นพันๆต้น
เยอะแยะครับ
พันๆลูกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
มันไม่ได้มีแค่ลูกเดียวหรือต้นเดียว
เยอะมากครับ
อย่างนี้ทำไม โลกมันไม่ล้นไปด้วยต้นไม้พวกนี้นะคะอาจารย์
มันก็จะปลิวไปเรื่อยๆอาจจะเจอที่เหมาะสมนะครับถ้าเจอที่เหมาะสมมันก็จะงอกได้ที่ไม่เหมาะสมมันก็จะไม่งอกเพราะฉะนั้นธรรมชาติจะเป็นตัวคัดสรรนะครับให้งอกหรือไม่งอกแต่มันต้องสุ่มไปเยอะๆเพราะว่ามันอาจจะเจอที่ไม่เหมาะสมอีกเยอะแยะเลยแค่นี้ก็เยอะแล้วครับ
อืม ค่ะ โอเค ค่ะ ก็คือดีใจแล้วแค่มันขึ้นมาแค่ต้นสองต้นก็ดีใจแล้ว
ครับ ดีใจแล้ว พอแล้วพอแล้วเหลือเฟือเลย
โอ้โห น้องๆ คะ การเจริญเติบโตของป่าค่ะ ยังไงก็ไม่ทันกับความต้องการของมนุษย์อยู่ดี งั้นตอนนี้ค่ะ พวกเราต้องมาร่วมช่วยกันอนุรักษ์ป่ากันแล้วค่ะ
ครับช่วยกันเยอะๆครับ
น้องๆ เห็นพี่เอมมี่ทดลองกิจกรรมลูกไม้บินได้แล้ว ถ้านึกสนุกอยากทำการทดลองบ้างก็ได้ค่ะ การทดลองนี้ชื่อว่าเฮลิคอปเตอร์กระดาษ ตัดกระดาษขนาด ยี่สิบคูณหก เซนติเมตร แบ่งกระดาษออกเป็นสองส่วน ชิ้นบนตัดออกเป็นสองส่วนตามภาพ ตรงกลางตัดเข้ามาด้านละสองเซนติเมตร แล้วพับตามรอยปรุ ใช้คลิปหนีบกระดาษถ่วงด้านล่าง น้องๆจะได้รูปทรงคล้ายลูกยาง ลองทดลองปล่อยจากที่สูงดูนะคะ แล้วสังเกตลักษณะการตกของเฮลิคอปเตอร์กระดาษ
เอาละค่ะน้องๆตอนนี้นะคะพี่มี่ได้ทำลูกยางจำลองจากกระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้าลูกยางจำลองกระดาษนี้กับของจริงนะคะที่อยู่อยู่ในมืออาจารย์แบบนี้อันไหนมันจะหล่นมาช้ากว่ากันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ